สวัสดีค่ะนุ่ม
รู้ได้ไงว่าเป็นข้าวนุ่ม
ขนมแต่งตัวแบบนี้
สวัสดีจ้ะพบกับแม่เปิ้ลรีวิวกับ
ปาร์ตี้รีวิว
วันนี้เราจะมาวิ่ง เกมเล่นเกมแม่เปิ้ลเล่นเกม Roblox
วันนี้ปาร์ตี้เสียงแหบนิดหน่อยไม่ค่อยสบาย
จริงเหรอไปทำอะไรมาจ๊ะ กินนมเยอะละสิ
ใช่
เด็กๆกินนมแล้วก็ต้องแปรงฟันด้วยนะ เอ้ยขนมขนมมาคุยอะไร
ไปเราเริ่มเล่นเกมกันไหม
ก่อนไปเล่นฝากแม่เปิ้ลฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะจ๊ะ เป็นกำลังใจให้แม่เปิ้ลกับน้องปาร์ตี้รีวิวด้วยนะจ๊ะ
แม่ หนาขนมรำคาญแล้วขนมไปก่อนแล้ว
ไปเลยอยากไปก็ไปเลยค่ะ หวานแล้วก็ไป หวานแล้วก็ไป
ไป หนาขนมเรียกแล้ว
เดินไปเลยขนมมาเรียกขนมไปแล้วไปกันไปซ้ายไป
แม่เดินไปเลยนี่เดินไปตรงนี้
เดินไปตรงไหนตรงนี้เหรอ
นี่
นี่เหรอ
ไม่ต้องขึ้นรถไฟเดินไปเลย
ขนมพาขึ้นรถไฟเฮ้ยเราขึ้นรถไฟกันดีกว่าขนม่
แม มันขึ้นไม่ได้มันไม่มีอันนั้น
ไม่มีอะไร
ไม่มีฐาน
ไม่มีฐานขนมมันขึ้นไม่ได้ ไปเลยไปกันเลย
แม่ไปกันกระโดดไปขนมรอแล้ว
อ๋อ ภูเขาหิมาลัยขนุ่มขนุ่ม
ขนมตาย
อ๋อขนุ่มตาย ขนุ่มไม่ร้อนนะปุ้นเลย โอ้แม่ก็ตายเหมือนกัน โอ้มีสเก็ตบอร์ดด้วยเหรอมีสเก็ตบอร์ดให้ซื้อไม่ซื้อ ฉันไม่ซื้อจ้าขนุ่มมาเลย
หันก่อนนะ
เอ้ยมันเป็นเรื่องอะไรไอ้ขนมเก่งมากเลยอุ้ยขนมไม่รอนะเปิ้ลเลยอ่ะ ขนมไม่รอนะเปิ้ลเลยอ่ะ บอกแล้วมันทำไมต้องกระโดดอะไรเยอะแยะมากมายอย่างนี้
หนูอยากไปทานขนมว่ะ
เดี๋ยวขนมก็ตกขนมก็ต้องรอขนมก็ต้องรอเปิ้ลอยู่แล้ว
น่ะ
ขนมวิ่งมารับด้วยอ่ะโอ้โหสุดยอด นุ่มเก่งมากเลยว่ะ ใครหัวเราะเยาะฉัน
มันคือ
ผีเจ้าป่าเจ้าเขา
เจ้า ตัวตลก
เหรอ
ใช่
เนี่ยข้าจะข้ามยังไงมันดูไกลมากเลย
เดินไปตรงนี้
เดินไปตรงนี้
แล้วกระโดดไป
นี่เหรอ
ไม่
โอ้โหยังไม่ทันได้กระโดดเลยแค่เดินก้าวเดียวใครบอก ปาร์ตี้บอกให้แม่ไปตายเฮ้ยใครมาแอบดูข้างหลังเอ้ยใครเข้าสิงฉัน
แม่ไปเดี๋ยวขนมรอแล้ว
เอ้ยเรามีเพื่อนเยอะแยะมากมายเลยชึม
ขนมด่าแล้วแม่
บุตร ขนมยืนเท้าเอวแล้วเมื่อไหร่จะมาสักที ขนมช่วยนะเปิ้ลที
หนูรำคาญตรงนี้มากเลยอะ
ขนมนะเปิ้ลจะทำยังไงอะขนม
น่ะขนมเรียกมาแล้ว มาเร็วๆอย่าทำตัวเป็นเด็ก
ขนมกระโดดเหรอ แล้วกระโดดไปยังไงอะขน
แม่เดินไป
ม เดินยังไง
หนูให้แม่เดินไปตรงนี้
เดินไปตรงไหน
เดินกระโดดไปก่อน
ไอ้ห่านี่ก็บังกูจังเลย
เดินไปตรงเหลี่ยมๆนี่ แล้วก็ กระโดดไป
น่ะ
เล่นใช่ไหม
เฮ้ย
ขี้เกียจแล้ว
อะไรก็ไม่รู้ เอ้าเล่นเลย เออเอา เออ มาขนมไปเร็ว โอเค ไปกันเลยเราไปกันเลยเราไปกันเลยไปกันเลยอ่ะ เธอทำยังไง
ขออภัยอีกรอบเดียว
โอ้โห ขนมรอค่ะขนมรอก่อนนะคะ <laughs> ขนมรอก่อนนะคะได้เลยแม่เปิ้ลแม่เปิ้ลแม่เปิ้ลปฏิอันเราขนมก็หนีสิเดี๋ยวก็โอ้โหแสกหน้าซะหรอก
ตามลูกโป่งไป
ตามลูกโป่งไปขนมตามมาขนมตามมา ขนมตามมา เฮ้ย
ฟัน
เฮ้ยมันมีฟันเราจะทำยังไง
แม่ตรงนี้ระวัง
โอ้ เฮ้ยเราต้องมา
เดี๋ยวหนูเล่นให้มันยาก
หนึ่งหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ เฮ้ยเขานุ่มเก่งมากเลยอะ เฮ้ยเขานุ่มเก่งมากเลยอะ เฮ้ยดังแอบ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 
เฮ้ย
เขานุ่มไปดิเอ๊ะเฮ้ย
แม่อย่าดิ
เฮ้ย เอ๊ะขนมไปขนมเราไปกันหนึ่งสองสามฮึบเย้เฮ้ยไม่เอาลูกโป่งสีเขียวเหรอ เฮ้ยครั้งนี้มันมีพ่นควันด้วย วิ่งไปวิ่งไปเดี๋ยวหมอจอดอยู่ทำไมเล่า เออไม่ต้องไปสนใจมันเดี๋ยวมันนั่นของมันเอง อาจจะกลับไปไหนแล้วแม่มึงเขาไปทางนู้น อ้าวไม่หยุดก่อนแล้ว ใครเป็นคนดับไฟ ขนมบอกบ้าบอคอแตกเอาขนมเอาขนมเอา
อุ้ย
เดี๋ยวเพิ่งเฮ้ยมีใครพกสเก็ตบอร์ดมา
แน่สบายไปท่านเนาะ
โอ้โห
หมาแทนที่จะไปล้างจาน
โอ้โห
เฮ่เฮ่ไหนนี่แหละ
โอ้โห เน็ตแล้ว เสียงอยู่ในคลิปหมดแล้ว หยุดหยุดก่อนหยุดก่อน ข้าบอกให้หยุดก่อน ไปเร็ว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 เฮ้ยข้าวนุ่มเก่งว่ะ ฮึบ ข้าวนุ่มเก่งกว่าปาร์ตี้อีกอะ แล้วทีนี้แหละ ทีนี้แหละ
ขนมบังอะ
เฮ้ย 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 เฮ้ยระวังโดนต่อยนะเว้ยให้มันต่อยก่อนไปเร็ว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  ให้มันออกมาก่อน บอกว่าให้มันออกมาก่อน ให้มันออกมาก่อน
ก็หนูรอให้มันออกมาก่อน
เออ ปึ้ง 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 ปึ้งปึ้ง ปึ้งปึ้
ขน
ง
ม
เฮ้ยข้าวนุ่ม ยังไม่ทันได้ล่ำลาเลยข้าวนุ่มไปเริ่มต้นใหม่ข้าวนุ่มเรายืนรอนะกระโดดกึ้งจึงจึง รอข้าวนุ่ม
ขนมมาแล้ว
ข้าวนุ่มมาแล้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 วนุ่มมาเร็วๆหน่อยได้ไหม นุ่มมาเร็วหน่อยได้ไหมมาแล้วนุ่มมาแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเอาเฮ้ยนุ่ม เฮ้ยเอาเฮ้ยเอาเฮ้ยเอาเฮ้ยนุ่มไปก่อนเลยเออเออ
ไปก่อนเลย
เออ
แม่มด
เฮ้ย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  เอ้ย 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 เฮ้ยเอ้ย เอ้ยเมื่อไหร่จะถึงสุดยอดครับเอ้ยเมื่อไหร่ถึงสุดยอดครับเอ้ย
ขนมตก
ฮะเอ้ยขนมตกเราไปก่อนเลยกันนะ เอ้ย ขนมรีบเกินอ่ะใจเย็นหน่อยสิเพื่อน นุ่มตกอยู่ฝั่งนู้นนุ่มตามมานุ่มตามมา
รอขนมก่อน เดี๋ยวขนมเสียใจ
โอ้โห น่ารักมาก
เราตกอีกละ
โอ้ขนมอย่าประมาทขนมอย่าประมาท
ขนมอย่ารีบเกิน ไม่งั้นเราตายนะ
ใช่
กลับไปดูขนม
นะกลับไปทำไม ไปเลย
ขนม
ขนมมาแล้วขนมกำลังทำใจจะก้าวได้ไหมเนาะจะก้าวได้ไหมเนาะ มาแล้วไป 1 2 3 4 5 8 5
โอ้โห
เฮ้ย ท่อพ่นไฟเยอะ
ขนมตกลงไปแล้วมั้ง
ยังอยู่ตรงนั้นอยู่เบาเบาเบา เฮ้ยค่อยๆก้าวค่อยๆก้าวลึกเนาะนี่เน่เบอเพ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  เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาผ่านขวาเดเดขยับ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 
ไม่อย่าพูดดิไม่งั้นเราจะตายนะ
ขยับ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 เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายขยับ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 เฮ้ยเลี้ยวซ้ายย่อเย่ย่อเย่ นี่ไงขนมรออยู่ไปเลยขนมอย่าผลักนะ ไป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  ไปไปไปกระโดดปุ้งไปเลยลุย
นี่ไงตรง
เฮ้ยระวังนะ
โอเค
ใบมีดใบมีดอย่าพึ่งพึ่งเฮ้ยใบทอนนุ่มโดนปั่นเรียบร้อยแล้วอ่ะเอาไปเร็วเร็วเร็วพอหยุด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  ไปเร็วเร็ว อย่าพึ่ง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  หนึ่งสองสามไปเร็ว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 นี่แหละ
เดี๋ยวเราขนมดีกว่า
ขนมกำลังมาขนมกำลังมาขนมใจเย็นแล้วขนมระวังโดนปั่นนะขนมทำใจอยู่ตอนเนี้ยขนมแบบกล้าๆกลัวๆเพราะว่าโดนเมื่อกี้โดนปั่นไปแล้วครับขนมอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งมันหยุดไปหยุดไปหยุดหยุดหยุดไปเรื่อยๆเย้
ขึ้น
ขึ้นเลยเออ น้อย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 เย้เอ้ยมีคนให้ลูก
แม่ตรงนี้ระวังแฮกกี้วักกี้มันจะ วิ่งมาตาม
อุ้ยอยากเล่นชิงช้าสวรรค์นะ ขึ้นได้ไหมเฮ้ยมันมาแล้วไปขึ้นชิงช้าสวรรค์เร็วขึ้นบันไดขึ้นบันไดขึ้นบันไดเร็วเร็วเร็วกระโดด ขนมเร็วขนมเร็วขนมตายแล้
ขน ม
วขนมตายแล้
เราไปรอขนมอยู่ข้างบนดีกว่านะแม่
ว เออ
นั่นไงขนม
ขนมกำลังมา ขนมตอนนี้เราอยู่จุดสูงสุดจุดสุดยอด นี่ยืนเท่ไว้ก่อนโอ้นาคจามสีกาขอสั่งขนมอยู่ไหนจ๊ะ ขนมรออยู่นะเมื่อไหร่จะมา เมื่อไหร่จะมา รออยู่นะ
นั่นไง
นุ่มแล้วแล้วนุ่มแล้วแล้วนุ่มวิ่งมาแล้ว นุ่มมาแล้วนุ่มมาแล้วนุ่มมาแล้ว โอ้ยกว่าจะถึงยอด นี่แม่เปิ้ลก็ยืนซะเท่เลยเป็นไงล่ะขาเขาขาวแต่ขานี่ขาเขียวค่ะ ขาเขาขาวเขาพอไหว ขาเขาขาว
เอ้า ตายอีกแล้ว
ทำไมเขานุ่มตายแกเขานุ่มวิ่งไม่ทันเขานุ่มขาสั้นนะ
ขนมใช้ขายาวดีกว่า
เขานุ่มใช้ขาเป็ดได้ไหม นี่เราจะได้รางวัลหรือยัง เราได้รางวัลหรือยัง
ออกไปแล้ว
ใครออกไปแล้ว
ขนม
เขานุ่มออกแล้วนุ่มโมโหใช่ไหม นุ่มไม่ผ่าน นุ่มไม่ผ่านด่าน อ่ะงั้นเราไปกันเลย
นั่นไง
นั่นไงนุ่มเร็วนุ่มเร็วกระโดด นุ่มเร็วนุ่มเร็ว นุ่มสู้สู้นุ่มสู้สู้ นุ่มสู้สู
นุ่มวิ่งขึ้นมา
้
นุ่มวิ่งขึ้นมาเร็ว
นุ่มสู้สู้นุ่มสู้สู้ นุ่มสู้สู้
ดูดินุ่มจะไปเกิดตรงนั้นไหม แต่ว่าจะขึ้นมาแล้ว
จะได้ไหมเนี่ยเมื่อไหร่เขานุ่มมาแล้วนั่นไงนั่นไงนั่นไงนุ่มมาแล้ว
เออ ขนม
ไปไหนแล้วน่ะโน่น
อ๋อ
ไป
นึกว่าขนมตก
เย่เนี่ยด่านอย่างเงี้ยแม่ตื่นเต้นทุกทีไม่รู้เป็นอะไรเสียวตกแล้วมันก็ช่างมีอะไรอย่างเงี้ย แม่เสียวอ่ะแม่ไป ใจเย็นๆนะจ๊ะลูกจ๋านุ่มนี่แหละเจ๊
ไม่เราเกิดใหม่ได้
โอ้ย
นี่เห็นไหม
อ๋อเกิดตรงนี้ใช่ไหม
ใช่
กระเพกไปกระเพกไปกระเพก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  หนึ่งสองวิ่งบ้างอะไรบ้างเดินบ้างวิ่งอย่าไปวิ่งเลยนะ ถึงเลยไปเลยปึ้ง ปึ้ง ปึ้ง ปึ้งไหนไหนข้าวนุ่มอยู่ไหนข้าวนุ่มอยู่ไหน นุ่มรออยู่ เอานุ่มไปไหน นุ่มไปไหน นุ่ม
โอ๊ย
นุ่มทำไมไม่เล่นด้วยกันนะ นุ่มโดนบดเรียบร้อย
นุ่มเดี๋ยวนุ่มก็มา
นุ่มโดนบด นุ่มโดนบดมาแล้ว
นั่นน่ะเห็นไหม ไปทางไหนอ่ะอ๋อ
เฮ้ยระวังเฮ้ยระวังระวังระวังเดี๋ยวหยุดก่อนเฮ้ยหยุดให้มันก่อนเฮ้ยไปเร็ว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 
เจอแล้ว
นั่นไงมันเร็วอะ ไปดิ ทำไมไม่วิ่งไป
อ๋อ
อีกก้าวหนึ่ง เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว เอ้ยเฮ้ยเก่งว่ะ เฮ้ยอุ้ยอย่านะไม่งั้นค่ะแม่ขาดครึ่งเลยนะแม่ขาดครึ่งเลยนะ นุ่มเร็วนุ่มสู้สู้นุ่มสู้สู้
นุ่มสู้สู้เอ้ยนุ่มได้หนึ่งอันแล้ว
นุ่มได้หนึ่งอันแล้วนุ่มสู้สู้นุ่มสู้สู้
นุ่มสู้สู้นุ่มสู้สู้
ตายแก นุ่มรออยู่รออยู่
นุ่มเร็ว
นุ่มมาแล้วอ๋อตายอีกแล้ว
เบื่อเบื่อ เบื่อเบื่อ
นุ่มต้องใจเย็นนุ่มต้องใจเย็น
นุ่มใจเย็นนะ
นุ่มใจเย็นนะนุ่มใจเย็นนะมานะมานะมาแล้วนะเว้ย
ไม่รอแล้วนะ ไม่รอแล้วนะขนุ่ม
ไม่รอแล้วนะ
มาเร็วๆให้ภัยรอบเดียว
ให้อภัยนะ
เออ
เฮ้ยก็นุ่มมาแล้ว
เร็วๆระวัง
กระโดด
โอ้ย
ไปก่อนเลยแล้ว
แม่
มาอ่ะ
กระโดดให้กำลังใจขนม กระโดดกระโดด
ขนุ่มกลัวขนุ่มกลัว
กระโดด หนูทำท่าให้ดูแล้วนะ เดินมาแล้วกระโดด เดินมาแล้วกระโดด ไม่รอแล้ว
ไม่รอแล้วไป เฮ้ยเดี๋ยวให้มันลงที
แอบขนม
เฮ้ยขนุ่มเฮ้ยขนุ่มระวังระวัง เราไม่ต้องดูขนุ่มจะได้ผ่านได้เฮ้ยเฮ้ยมาแล้วขนุ่มมาแล้วเย้ โอ้โหนุ่มไม่รอเลย ไป เดี๋ยวเพิ่ง ไม่ระวังไม่รอก่อนเลย มันเริ่มต้นใหม่ตรงนี้เนี่ยนะ อีกทีเฮ้ย นี่ เฮ้ยสุดยอด นุ่มไม่รอแล้วมั้ง แล้วทำไมไม่รอก่อนแล้วนะ
ก็หนูวิ่งหนีแล้วโอ้ย
โอ้โหใจร้อนเกิน
ก็แม่ใจร้อนหนูก็ใจร้อนสิ
ไปเลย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  ไปเลยไปเลยหนึ่งสองไปเลย แอบอีกนิดนึงอีกนิดนึง อีกทีไป นี่ อีกที อีกที นี่
โอ้โห ยากจัง
โอ้โห ทีนี้จะไปผ่านด่านเราต้องวิ่งเร็วขนาดไหนพ่อมึงแม่มึงขนมไปไหนขนมน่าจะตกไปแล้วแหละ นุ่มต้องไปเริ่มต้นใหม่แหละ โอ้ยทำใจ ยากขนาดนี้ ให้ตัวเองสูง
ให้ตัวเอง สูงฮ่า แม่ลองพูดฮ่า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 
ฮ่าฮ่าฮ่า
แม่ถ้า ตันหยกบอกว่าถ้าเกิดเราพูดฮ่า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 มันเราจะขำเอง
เหรอ
ฮ่าฮ่าฮ่า
ฮ่าฮ่าฮ่า
ขำไหม
เราพูดฮ่าฮ่าฮ่า
ฮ่า
อันไม่เชื่อลองพูดฮ่าฮ่าฮ่า
ฮ่า
เอาห้าอีกทีนี้ฮ่าฮ่าฮ่า ความเสียหายจากการตก
ฮ่า
พอ
ฮ่าฮ่า
ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้อ้าวเด็กๆทุกคนเพื่อนๆทุกคนลองพูดคำว่า ฮ่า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  ลองพูดกันไหมฮ่าฮ่าฮ่า ขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะจ๊ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แม่เปิ้ลกับน้องปาร์ตี้รีวิวด้วยเด้อแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย
ฮ่าฮ่า